สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้ก็มาพบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ของคุณครูใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการบวกจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักที่มีผลบวกไม่เกิน100และไม่มีการทดค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ คุณครูจะขอทบทวนการบวกกันก่อนนะคะ เด็กๆ20บวก10ตอบง่ายๆเลย30ใช่ไหมคะต่อไปค่ะ30บวก20ค่ะนั่นก็คือเท่ากับ50นั่นเองค่ะต่อไปค่ะ45บวกอีก10ค่ะเด็กๆก็นับไปเลยค่ะ45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55นะคะนับ45เพิ่มไปอีก10ครั้งนะคะก็จะได้เป็น55ค่ะ ต่อไปค่ะ64บวก20ค่ะเด็กๆ64บวก20เราก็จะได้คำตอบคือ84นั่นเองต่อไปค่ะ70บวก12ค่ะ70บวก12ก็จะได้เป็น82ค่ะและข้อสุดท้ายค่ะ83บวก10ค่ะ83บวก10ก็จะได้93ถูกไหมคะดังนั้น มาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะเด็กๆให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้า96นะคะเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้า96มาเลยค่ะข้อนี้นะคะเขาให้เราแสดงวิธีหาผลบวกและเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างนะคะโจทย์คือ40บวก30ค่ะ40บวก30นะคะเขาให้เรานับต่อจาก40ไปทีละ10อีก3ครั้งเด็กๆดูเลยค่ะ40อยู่ตรงนี้ถูกไหมลูก40อยู่ตรงนี้นะคะดังนั้นเรานับต่อจาก40ไปทีละ10คือนับลงด้านล่างถูกไหมคะอีก3ครั้งก็จะได้เป็น50 60 70นะคะคำตอบก็คือ40บวก30จะเท่ากับ70นั่นเองค่ะคำตอบอยู่ตรงนี้เลยเรานับมา3ครั้งแล้วถูกไหมลูก ต่อไปค่ะ36บวก50ค่ะให้นับต่อจาก36ไปทีละ10อีก5ครั้งนะคะนับ36 36อยู่นี่เลยค่ะเด็กๆนับไปทีละ10อีก5ครั้งก็จะได้เป็น46 56 66 76และ86ค่ะเรานับครั้งสุดท้ายคือเลข86ดังนั้นคำตอบของ36บวก50จะเท่ากับ86ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ68บวก20ค่ะเด็กๆให้นับต่อจาก68นะคะไปทีละ10อีก2ครั้งนะคะ68อยู่นี่เลยที่ครูใหม่ระบายสีชมพูไว้นะคะ68อยู่นี่เรานับไปทีละ10อีก2ครั้งก็นับลงมาด้านล่างถูกไหมลูกจะได้เป็น78 88นะคะดังนั้นเลขตัวสุดท้ายที่เรานับคือ88ดังนั้น68บวก20จะเท่ากับ88นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ 70 บวก 14 นะคะ70 บวก 14 นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเขาให้เรานับ 70 ไปทีละ 10 อีก 1 ครั้ง นับ 70 70 อยู่นี่ใช่ไหมลูก นับไปทีละ 10 อีก 1 ครั้งก็จะได้เป็น 80 ถูกไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้เป็น 80 นะคะ หลังจากนั้นให้นับจาก 80 ต่อไปทีละ 1 ไปอีก 4 ครั้งนะคะ ก็จะได้เป็น 81 82 83 84 นะคะ ซึ่งก็จะได้ 81 82 83 84 แบบนี้ย้ำใหม่นะเด็กๆ นับ 70 ไปทีละ 10 1 ครั้งก็ได้เป็น 80 นะคะ และเราก็นับต่อจาก 80 เนี่ย นับต่อไปทีละ 1 ไปอีก 4 ครั้งก็จะได้เป็น 81 82 83 84 ดังนั้นคำตอบของ 70 บวก 14 ก็คือ 84 นั่นเองค่ะ หรือเราจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้ค่ะเด็กๆ ถ้าเราให้ 14 บวก 70 เนี่ยค่ะ คือการนับต่อจาก 14 ไปทีละ 10 ไปอีก 7 ครั้งค่ะ 14 อยู่นี่นะคะ นับทีละ 10 คือนับลงมาด้านล่างถูกไหมลูก นับลงมาอีก 7 ครั้งนะคะ ก็จะได้เป็น 24 34 44 54 64 74 และ 84 ค่ะ นับครั้งสุดท้ายคือเลข 84 ดังนั้น 70 บวก 14 จะเท่ากับ 84 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆเปิดมาที่แบบฝึกหัดหน้า 98 นะคะ แบบฝึกหัดหน้า 98 เขาให้เราแยกส่วนรวมส่วนย่อย แสดงวิธีหาผลบวกแล้วก็เติมตัวเลขลงในช่องว่างนะคะมาดูข้อที่ 1 เลยข้อนี้นะคะ 32 บวก 40 ค่ะ เขาก็ให้เราแยก 32 เนี่ยเป็น 30 กับ 2 ก่อนถูกไหมลูก เลข 3 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 30 เลข 2 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 2 นะคะ และต่อไปค่ะ เรานำหลัก 10 มาบวกกับหลัก 10 ค่ะ หลัก 10 คือ 30 บวกกับ 40 เป็น 70 ถูกไหมคะ และขั้นที่ 2 เราก็เอา 70 คำตอบของขั้นที่ 1 มาเขียนไว้ก่อนเลย บวกกับเลขอีก 1 ตัวที่เรายังไม่ได้ใช้คือเลข 2 70 บวก 2 จะเท่ากับ 72 ดังนั้น 32 บวก 40 จะเท่ากับ 72 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ 53 บวก 46 ค่ะ เราก็แยก 53 นะคะ เป็น 50 กับ 3 หน่วยก่อน และแยก 46 เป็น 40 กับ 6 หน่วยก่อนนะคะ ขั้นที่ 1 ให้เอาหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยค่ะ เราก็จะได้ 3 บวก 6 เท่ากับ 9 ค่ะ ขั้นที่ 2 ให้เอาหลัก 10 มาบวกกับหลัก 10 ค่ะ ก็จะได้เป็น 50 บวก 40 เท่ากับ 90 ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายให้เอาขั้นคำตอบของขั้นที่ 1 กับขั้นที่ 2 มาบวกกันจะได้เป็น 90 บวกกับ 9 เท่ากับ 99 ค่ะ ดังนั้น 53 บวก 46 จะตอบเป็น 90 คำตอบคือ 99 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ 62 บวก 25 นะคะ เราก็แยกเลข 62 เนี่ยเป็นหลัก 10 กับหลักหน่วยก่อนนะคะ เลข 6 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 60 เลข 2 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 2 ค่ะ ส่วน 25 นะคะ เลข 2 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 20 เลข 5 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 5 ค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่ 1 เอาหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยนะคะ ก็คือ 2 บวก 5 เท่ากับ 7 ค่ะ ขั้นที่ 2 เอาหลัก 10 บวกกับหลัก 10 ค่ะ ก็คือ 60 บวก 20 เท่ากับ 80 ค่ะ และขั้นตอนที่ 3 นะคะ ให้เอาเลขคำตอบของขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 มาบวกกันค่ะ ก็จะได้เป็น 80 บวก 7 เท่ากับ 87 ค่ะ ดังนั้น 62 บวก 25 คำตอบคือ 87 นั่นเองค่ะ วันนี้ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนมากๆเลยนะคะ อย่าลืมทำใบงานให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ